ครับใน ฐานะของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ วิทยาเขตอำนาจเจริญ ซึ่งก็มีหลักสูตรทางด้านเกษตรนะครับ เป็นเกษตรเพื่อสุขภาพเนี่ยก็มีส่วนใน การดำเนินการของหัวตะพานโมเดล นั่นก็คือ ลงไป ช่วยผลักดันในเรื่องขององค์ความรู้ทางด้านเกษตรสมัยใหม่นะครับหรือว่าเกษตรอัจฉริยะ การใช้เทคโนโลยีในการที่พี่น้องเกษตรกรจะได้เรียนรู้และนำมาเพิ่มผลผลิตทางด้านการเกษตร เรื่องของ โดรนชุมชนเนี่ยถือว่า เป็น วิทยาการในสมัยใหม่นะครับ ในการใช้เทคโนโลยีมาช่วยในเรื่องของ การผลิต ซึ่งในหลักสูตรของเกษตรของวิทยาเขตอำนาจเจริญมหาวิทยาลัยมหิดลเองก็มี การเรียนการสอนอันนี้แต่ว่าคนที่มีองค์ความรู้เนี่ยผมคิดว่าก็ยังไม่เชี่ยวชาญมากนักนะครับ เพราะงั้นก็พอดีที่ทางหัวตะพานโมเดลเนี่ยมีโครงการโดรนชุมชน แล้วก็มี ผู้ที่เชี่ยวชาญนะครับ เป็นอาจารย์แล้วก็มาสอนถ่ายทอดให้กับชุมชน ซึ่งตอนนี้ก็มี คล้ายๆครูกอเกิดขึ้นนะในหัวตะพานโมเดลแล้ว ซึ่งอันนี้ก็นำมา ถ่ายทอดให้กับนักศึกษา ซึ่งก็จะมีส่วนในการที่จะได้ศึกษาเล่าเรียนและไปศึกษาดูงาน ซึ่งในอนาคตนักศึกษาเราเองเมื่อ จบเป็นบัณฑิตเป็นเกษตรกรก็จะสามารถที่จะนำองค์ความรู้ที่ได้รับเนี่ย นะครับไปถ่ายทอดต่อนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ เกษตรกร ในจังหวัดหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยที่จะได้เพิ่มผลผลิตโดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ครับ